ห้า กลุ่มยาเบาหวานเนาะที่คนเป็นเบาหวานควรจะต้องรู้จักนะครับผม กลุ่มที่หนึ่งเลยเป็นกลุ่มที่หมอไม่แนะนำให้กินนะครับกลุ่มนี้เนี่ยเรียกว่ากลุ่มซัลโฟนิลยูเรียยากลุ่มซัลโฟนิลยูเรียเนาะข้อสังเกตจะให้ทานก่อนอาหารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ทานยาเบาหวานก่อนอาหารอยู่ให้ไปสังเกตกันดูให้ดีว่าเป็นกลุ่มนี้ไหมนะครับกลุ่มซัลโฟนิลยูเรียเนี่ยจริงๆแล้วเป็นกลุ่มที่ลดน้ำตาลได้ดีนะแต่ว่าเป็นกลุ่มที่จะทำให้ตับอ่อนแย่ลงในระยะยาวจะทำให้เบาหวานแย่ลงนะครับแล้วก็เป็นยาเบาหวานในกลุ่มที่ทำร้ายไตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มที่หมอไม่แนะนำให้ใช้เลยนะครับคนไข้ที่เป็นเบาหวานที่มาหาหมอทั้งหมดหมอมักจะถอดกลุ่มซัลโฟนิลยูเรียออกทั้งหมดแล้วใช้เป็นกลุ่มอื่นทดแทนนะครับทีนี้ใช้กลุ่มไหนทดแทนได้บ้างลองมาฟังอีกสี่กลุ่มที่เหลือนะครับต่อมากลุ่มที่สองเนาะกลุ่มที่สองเนี่ยเป็นยาเบาหวานที่ใช้กันเยอะแล้วหมอมองว่าเป็นยาที่ดีนะครับยากลุ่มนี้ชื่อเมทฟอร์มินนะครับเมทฟอร์มินเนี่ยจะโดยมากแล้วจะให้กินหลังอาหารนะครับมันก็จะมีขนาดเม็ดห้าร้อยมิลลิกรัมแล้วก็แปดร้อยห้าสิบมิลลิกรัมนะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มยาเบาหวานที่ดีทานได้นะครับแล้วก็กลุ่มนี้เขาพบว่ายากลุ่มเมทฟอร์มินเนี่ย เป็นยาที่ช่วยไปเปิดยีนที่ทำให้อายุยืนนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งหมอก็ทานเมทฟอร์มินนะครับทั้งทั้งที่หมอไม่ได้เป็นเบาหวานนะแต่หมอทานเพื่อหวังผลในเรื่องของ อายุยืนนะครับตอนนั้นหมอทานอยู่ประมาณสองปีเนี่ยนะครับทานห้าร้อยมิลลิกรัมนะครับวันละมื้อนะครับทานอยู่ประมาณสองปีนะครับแต่ว่าหลังๆไม่ได้ทานเพราะว่าหมอไปทานตัวอื่นนะครับตัวอื่นเนี่ยมันจะมีกลุ่มที่เรียกว่า resveratrol resveratrol เนี่ยเป็นสารที่มีอยู่อยู่ในพวกไวน์แดงนะครับที่มันไปเปิดยีนที่ทำให้อายุยืนเช่นกันนะครับก็เลยเปลี่ยนมาทาน resveratrol นะครับหรือในคนที่ทำ ไอ เอฟ อยู่เนาะการทำ ไอ เอฟ เนี่ยมันไปเปิดยีนที่ทำให้อายุยืนได้เช่นกันนะครับเมทฟอร์มินเนี่ยเป็นยาที่ออกฤทธิ์ค่อนข้างดีนะครับช่วยทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยเอาน้ำตาลไปใช้มากขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่ทานเมทฟอร์มินแล้วคุมน้ำตาลอยู่ได้จะทานไปเรื่อยๆก็ได้ไม่เป็นปัญหานะครับแต่การทานเมทฟอร์มินต้องระวังอย่างหนึ่งนะครับต้องระวังการขาดวิตามิน B นะครับมีคนถามว่าเอ๊ะเป็นเบาหวานเนี่ยทานวิตามินอะไรดีนะครับวิตามินที่แนะนำในคนที่เป็นเบาหวานนะคือวิตามิน D-Dog กับ B-Boy นะครับ D-Dog เนี่ยจะช่วยในเรื่องของทำให้ตับอ่อนเนี่ยสร้างอินซูลินได้ดีขึ้นแล้วก็อินซูลินทำงานในการช่วยลดน้ำตาลได้ดีขึ้นนะครับส่วนวิตามิน B หมอแนะนำให้ทานวิตามิน บี หนึ่งร้อย นะครับ บี หนึ่งร้อย เนี่ยจริงๆ B ตัวที่เป็นตัวเด่นๆเนี่ยคือ บี หนึ่ง กับ บี หก เนี่ยเขาพบว่า บี หนึ่ง บี หก เนาะ ช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนของเบาหวานได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในคนที่เป็นเบาหวานเนาะแนะนำให้ทาน D-Dog B-Boy นะครับสองตัวนี้นะครับถ้าจะพูดถึงกลุ่มอื่นๆเนาะของเบาหวานเนี่ยหมอก็จะแนะนำเรื่องของวิตามิน เค ทู นะครับกับ Fish Oil วิตามิน เค ทู ช่วยอะไรปกติแล้วเนี่ยเบาหวานเนี่ยเป็นเป็นโรคที่มีผลแทรกซ้อนเกี่ยวกับหลอดเลือดเนี่ยเยอะคือหลอดเลือดมันเสื่อมสภาพเยอะนะครับ วิตามิน เค ทู เนี่ยจะป้องกันแคลเซียมไปเกาะหลอดเลือด เวลาแคลเซียมมันไปเกาะหลอดเลือดเนี่ยมันจะทำให้หลอดเลือดมันแข็งตัวและยิ่งเสื่อมสภาพนะครับวิตามิน เค ทู เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยป้องกันไม่ให้มัน แคลเซียมมันเกาะหลอดเลือดนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ป้องกันเรื่องของไตได้ดีป้องกันการเกิดนิ่วต่างๆที่ไตนะครับเพราะว่าคนเป็นเบาหวานมีโอกาสไตวายนะครับโดยมากแล้วคนคนไข้ที่ต้องล้างไตเนี่ยครึ่งนึงเป็นผู้ป่วยเบาหวานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิตามิน เค ทู ก็จะช่วยเรื่องตรงนี้นะครับช่วยป้องกันพวกนิ่วในทางเดินปัสสาวะนะครับแล้วก็ช่วยป้องกันหลอดเลือดมันเสื่อมสภาพนะครับส่วน fish oil เนาะ fish oil เนี่ยช่วยลดการอักเสบในคนที่เป็นเบาหวานในคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยพอเวลาที่มีระดับน้ำตาลสูงๆเนี่ยมันทำให้หลอดเลือดอักเสบอยู่แล้วนะครับ fish oil จะไปช่วยลดการอักเสบของหลอดเลือดนะครับต่อมายาในกลุ่มที่สามเนาะยาในกลุ่มที่สามเนี่ยเป็นกลุ่มที่หมอ แนะนำให้ใช้ที่สุดเลยนะครับกลุ่มนี้คือ จี แอล พี วัน นะครับ จี แอล พี วัน เนี่ยเป็นตัวที่ไป แก้ไขเรื่องเบาหวานที่ต้นเหตุที่สาเหตุของเบาหวานเลยนะครับก็คือ จี แอล พี วัน เนี่ยมันจะไปกระตุ้นการสร้างตับอ่อนการฟื้นฟูตับอ่อนเบาหวานเป็นโรคที่เกิดจากตับอ่อนมันเสื่อมสภาพนะครับพอเวลาที่เราได้ จี แอล พี วัน ไปเนี่ยมันก็จะไปกระตุ้นการสร้างตับอ่อนให้ตับอ่อนฟื้นฟูพอเวลาที่กระตุ้นการสร้างตับอ่อนแล้วจะให้ตับอ่อนเนี่ยฟื้นฟูมาแล้วเนี่ยมาคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จี แอล พี วัน เป็นกลุ่มที่หมอชอบใช้ที่สุดเลยนะครับปกติแล้วการใช้ จี แอล พี วัน เนาะจะให้ใช้ประมาณสามเดือนแล้วก็หยุดนะครับดูซิว่าเราฟื้นฟูตับอ่อนกันสามเดือนแล้วเขาสามารถคุมน้ำตาลได้เองไหมนะครับโอเคต่อมากลุ่มที่สี่นะครับกลุ่มที่สี่เนี่ยชื่อกลุ่มว่า ดี พี พี โฟร์ นะครับเป็นกลุ่มยาที่ทำให้ จี แอล พี วัน ของร่างกายเราเองปกติแล้วเนี่ยลำไส้ของเราเนาะลำไส้เล็กเราเนี่ยเป็นตัวสร้าง จี แอล พี วัน ขึ้นมานะครับ ดี พี พี โฟร์ เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ จี แอล พี วัน ของร่างกายเราเนี่ยออกฤทธิ์อยู่ได้นานขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นตัวที่หมอชอบใช้เช่นกันแต่ยากลุ่มนี้ต้องลองใช้ดูในคนที่เป็นเบาหวานคนเป็นเบาหวานบางคนใช้แล้วไม่ได้ผลไม่ work เพราะอะไรเพราะว่าเขาพบว่าคนเป็นเบาหวานบางคนเนี่ยลำไส้เล็กเนี่ยสร้าง จี แอล พี วัน ได้น้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ ดี พี พี โฟร์ ไปก็จะไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่า จี แอล พี วัน ของเขามันมีน้อยอยู่แล้วนะครับต่อมาข้อที่ห้านะครับกลุ่มที่ห้าเนี่ยคือกลุ่มที่เรียกว่า เอส จี แอล ที ทู นะครับเราเรียกง่ายๆว่ายาฉี่หวานนะครับเวลาคนที่ใช้กลุ่มซัลโฟนิลยูเรียแล้วพอเวลาหมอถอดออกเนี่ยหมอมักจะใช้กลุ่มยาฉี่หวานเนี่ยแหละมาแทนนะครับยาฉี่หวานเนี่ยเป็นยาที่ปกติแล้วไตเราจะไม่ยอมปล่อยให้กลูโคสหลุดออกไปจะเก็บกลูโคสกลับหมดเลยนะครับแต่ยากลุ่มนี้ยาฉี่หวานเนี่ยเป็นยากลุ่มที่จะทำให้ไตเราเนี่ยปล่อยให้กลูโคสออกไปยาฉี่หวานต้องทานตอนเช้าเท่านั้นแล้วแนะนำให้ดื่มน้ำเยอะๆยิ่งเราดื่มน้ำเยอะพอเวลาที่เราปัสสาวะเยอะๆร่างกายเราจะขับกลูโคสขับน้ำตาลส่วนเกินออกไปนะครับช่วยให้น้ำตาลในเลือดมันดีขึ้นนะครับยากลุ่มนี้มีข้อควรระวังหนึ่งอย่างคือเวลาทานยากลุ่มนี้นะครับให้ดื่มน้ำเยอะๆเพื่อช่วยให้ขับน้ำตาลออกไปนะครับแล้วก็ ต้องดูแลรักษาความสะอาดของอวัยวะเพศให้ดีนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าต้องระวังเรื่องของการติดเชื้อที่อวัยวะเพศ โดยเฉพาะผู้ชาย เพราะว่าผู้ชายเนี่ยมักไม่ค่อยทำความสะอาดอวัยวะเพศถูกไหม พอเวลาที่ปัสสาวะออกมาแล้ว แล้วมันมีน้ำตาลอยู่เนี่ย แบคทีเรียมันชอบทานน้ำตาล เพราะฉะนั้นโอกาสในการติดเชื้อแบคทีเรียจะมีสูง เพราะฉะนั้นเวลาทานยานี้นะครับ จะต้องทำความสะอาดปลายอวัยวะเพศให้ดีนะครับ จะไม่ได้มีการติดเชื้อเหล่านี้นะครับ โอเค และนี่ก็คือ ห้า กลุ่มยาเบาหวานนะครับ ที่คนเป็นเบาหวานควรจะรู้จักนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ